สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ฮาเบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงสองโมงแลงเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็มาพบมาพ้อกัน ก็ บ่อยากเว้าอย่างไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้สิมาติดตามรับชมก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่ก็ มาเว้ามาว่าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะละเล็กละน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ หรือสิอยู่ฝั่งลาวหรือ ฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้มาพบมาพ้อกันกับช่วงแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศแดด บรรยากาศดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีลมแน่แดดแน่เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหยังหลายยายห้างพ่อแม่พี่น้องว่าชักช้าเสียเวลาเนาะก็ไปติดตามรับชมว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องพา เอฟ ซี เฮาไปรับดูเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ใกล้คืออยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ทุกคู่ทุกคนเนาะพร้อมๆกันไปเบิ่งไปชมพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมกันได้เลยทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ สิไปถามไทยเพิ่นไปอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดครั้งแรกหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปติดตามรับชมกันได้เลย จะมาลิ้นบ่
อืม
เออ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
ไข่เจียว
โอ้ยกินไข่เจียวนะกับข้าวนึ่งหรือกับข้าวหุง
ข้าวนึ่ง
โดยแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
โดยอืมมื้อนี้เจ้ามาลิ้นน้ำป้าบ่ เจ้าอืมเพิ่นมาลิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นก็สิเมื่อกินอยู่เที่ยงเพิ่นเนาะเพิ่นกินกับไข่เจียว
เออ
ลูกสร้างเตี้ยเพิ่นเนาะบ่าวเจ้ยเพิ่นชื่อลิ้นเพิ่นน่ะชื่อเจ้ยชื่อเพิ่นเท่น่ะชื่อพรวิไลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาทุก ปกติเพิ่นบ่มีเวียกไปนำพ่อแม่เพิ่นก็เพิ่นสิมาลิ้นนำป้าซี่ทุกมื้อ เพิ่นน่ะติดป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเคยมาเคยอยู่เคยกินนำกันคุ้นเคยกันพ่อแม่พี่น้องฮู้นิสัยใจคอกันเนาะพ่อตากับสร้างเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยไปไปติดตามรับชมกันเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ นี่ก็ กล้องก็อยากติงแน่เนาะบ่มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องยังทุกข์ยังจนอยู่เนาะ กำลังสิเปิดช่องใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้อง อ่ะไปเบิ่งเพิ่นก่อนโอ้คือใส่เสื้อสีผ้าคือกันแต่ว่าเอาสบายดีเด้อพ่อตา
เออสบายด
เออนี่ก็สร้างเตี้ยเนาะสบายดีทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ี
สบายดี
อยู่เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดเตา
เตาถ่านเห็ดแปวมันเห็ดปากมัน
โดย
บ่อนจูไผ
อันนี้บอนจูไผ่ติ
จุไฟ ตรงนี้พี่น้องเอ้ย
ใช่
อืม
ดินแข็งครับมิดดินแห่
เบิ่งเด้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้มาดับดูเนาะ เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดไปสร้างพ่อแม่พี่น้องแข่งแท้ได้ความทุกข์ความจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้กินข้าว เฮ็ดก็กอกกอกมีแต่ดินแห่
โอ้ยหาพื้นก็บ่อยากมีเลยนี่
บ่อยากมีพื้นติ
บ่มีพื้นบ่มีพื้นตาย
พื้นบ่ตายก็เอาบ่ได้บ่
เอาก็มันก็ เพื่อสิเอาเมื่อจุพื้นจุไผเตาไผแต่เก่ามันก็โย บ่ไหม้แล้วอะพื้นบ่ตายแล้ว
โดย
อันนี้เฮ็ดเตานี่ใครแน่
ดังมันก็สิคักให้กว่าพื้นอันเฮาจุบ่
เออ มันก็บ่ละควันปานใด
แต่ว่าปกติ
จูพื้นจูไผก็น้ำเฮือนน้ำซานก็ได้
เรื่องเลวนี่ตัวได้เลวกว่า
โย
ไวกว่านะ
ตัวตัวนี้แล้วไวกว่าบ่ตัวถ่านนี่แล้ว
เออ โดยโดย นี่แหละเฮ็ดวังจุไผเนาะวังเปลวมันเนาะ
มันแปลวมัน
เออพ่อแม่พี่น้อง จากเตี้ยเพิ่น
มันจุไผ
ลูกน้องเพิ่นเนาะ เคยคุ้นเคยไปนำกันตลอดชีวิตชีวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่มกันจ้าเทื่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปนำกัน ไปไสเพิ่นก็สิไปนำกันเพิ่นบ่เคยปะเคยปล่อยไปผู้เดียวจักเทื่อสังเตี้ยเพิ่นเนาะพ่อตา คุ้นเคยไปนำกันตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหตุการณ์งานสร้างอะไรก็เนาะทำงานการก่อสร้างคือว่างานอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปนำกัน ตลอด
โยเพิ่นเป็นผู้ฝึกวิชาให้เนาะ
<laughs>
เป็นอาจารย์ก็ว่าว่าได้เนาะเป็นผู้สอนเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็
จะได้
เห็นเพิ่นตะกี้สร้างเตี้ยก็สิเป็นหยัง กอยปูนก็ยังบ่เป็นเนาะ
พอได้ <laughs> พอได้มีอาชีพติ
แต่ โอ้ มาไปได้เพิ่นนี่แหละมาเฮียนเฮ็ดนำเพิ่นนี่
เฮ้ย นี่เพิ่นสิพาเฮ็ดเตาก่อนเนาะเฮ็ดเฮ็ดบังตะเฮ็ดเตาบังจุพื้นจุไผเข้าเนาะอันนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดวงเวียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดที่เพิ่นบังตั้งพื้นนะพ่อแม่พี่น้องแล้วจังมาติดตามรับชมอีกเป็นขั้นตอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้มาให้ผู้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเฮามาดับดูเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้คุ้นเคยจักเทื่อเห็นแต่เคยพ่อตาเพิ่นเคยโอบเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้เคยเห็นเพิ่นเจาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อเนาะเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขาว่าเฮ็ดกินน้ำโพดน้ำหยังสิว่าอยู่มันสูงเนี่ย
อันนี้ดินเพียงติ
เฮ็ดเป็นดินเพียง
โอ้แข็งดีได้พ่อแม่พี่น้องเพื่อเพิ่นสิได้ ผูบไหลห้อยเนาะ
โอ้ยดินเฮเหวเนาะ
ไปพาเฮ็ดบังดินเฮเนาะโอ้ยน้ำบ่ย่อยแล้วแบบน้ำก็บ่ไหลปานใดเลยเนาะ
เฮ้ยดินเฮ บ่แล้วมันใกล้น้ำวะ มันใกล้น้ำใกล้หยังนี่แหละเฮ็ดไกลบัดได้หาบน้ำไปใช้ไกลนะ
นี่พ่อแม่ แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือคันหนองสะเพิ่น เพิ่นก็สิหาบน้ำหนองสะมาโกยอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องจักสิบ่จักหาบ เท่าใดพ่อแม่พี่น้องเนาะจักฮอดสี่ห้าสิบห้าผู้ไปจักเนาะ
เดี๋ยวเราเติบแล้วเพื่อจะเป็นเตาอะ
เพื่อเพิ่นสิเหยียบ โอ้ยแม่นง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้กินข้าวกินน้ำ
เนาะ เพื่อจะเป็นเตา
บ่ได้ง่ายๆเพื่อพี่น้องเอ้ยขายชอบชิดจ้าพันเพิ่นยังว่าแพงอยู่ผู้เพิ่นซื้อหั้นนะผู้เฮ็ดนี่เนี่ยมันยากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
โอ้สอบหนึ่งสามสิบแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้สอบสามสิบเพิ่นว่าแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อกระสอบอีกซื้อยางห้อยอีกซื้อเข็มแท่งอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำเมือกน้ำมันตัดอีกเหือแห้งอีกรถล่างแกน้ำมันตัดน้ำมันแกเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหลายๆอย่างเนาะคันขายก็ดีอย่าสุโตเพิ่นพ่อแม่พี่น้องทุกจนอลีรอและเฮ็ดนี่นะ
คอยได้เท่าไรคอยก็บ่ขาย
ขายบ่เจ้า
บ่ ดังอย่างเดียว
<laughs> เพิ่นเมีย <laughs> เพิ่นเมียนดังพ่อแม่พี่น้องสร้างเตี้ยเพิ่น
เฮ็ดยาก บ่มีพื้น
เพิ่นบ่มีพื้นมีรั้วเนาะ
อันนี้ใช้หน้าลูกพี่ชื่อ
เพิ่นมาเฮ็ดนำกันพอได้ดังเพิ่นนะแต่อันพ่อตาเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ขายจักเทื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดดังคือกัน เฮ็ดได้ก็ยกออกมาก็แบ่งกันพอได้ดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ตะกี้ก็อยู่
รุ่นรุ่นตะกี้นั่นขายได้
รุ่นตะกี้ขายได้เจ้าจนแฮงเด้
อืมรุ่นตะกี้ขาย
เออเจ้าจนได้เพิ่นขายพ่อแม่พี่น้องเลยโฮมเนาะ
แต่สอบหนึ่ง สิบสิบห้าพัน
บ่ได้ฮอดนะตอนตะกี้นั่นสิบสอง
เนาะก็เขา เอาไปขาย น้ำเขาสิบสิบสาม
ตะกี้นะขายนะชอบสิบเอ็ดสิบสองชอบสิบสองขายแต่ข้าวอัน
อืม อืม
เฮียอันโฮมไม่อันอยากได้เฮือนได้ชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออจะได้เสาเสาเฮือนนะ
ดูจุดได้อันเคียงเสาเฮือน
เหตุอยู่หันแหล้วอยู่ห่มข้อนี่ตอนน่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาเนาะโฮมอยากกินหยังก็บ่ได้กินเนาะ ลูกเต้าอยากกินข้าวต้มขนมก็บ่ได้ซื้อให้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กิน
เฮิงๆจังนานเทื่อนึงเนาะลูกก็ได้อยากกินข้าวต้มขนมข้าวตะกี้บ่อยากเว้าเรื่องมาพ่อแม่พี่น้องทุกจนแต่เดี๋ยวนี้ก็พอมื่นหูมื่นตาขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องก็บ่ร่ำบ่รวยเนาะ เฮาก็ได้พอได้กินได้อยู่นี่แหละพอจะครอบใส่ครัว เดี๋ยวนี้ก็สิมื่นหูมื่นตาพอได้มี แหน่จักน้อยเนาะข้าวน้ำก็พอได้กินได้กุ้มเขาคันขายลายก็บ่ได้ได้พ่อแม่พี่น้องไอ้เบิดป้าปาก ข้าวก็ได้บ่ฮอดร้อยฮอดปีนี้ ได้ข้าวบ่ฮอดร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอมาสิเนาะ
เพิ่นขึ้นสิชวนเพิ่นขึ้นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องโอ้พอมันจะได้ไปนำกันสุดสีผ้าเหมือนเดิมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิปกติเพิ่นก็บ่ได้จะคอยใส่เสื้อแขนยาวหรอก เพิ่นสิปกติเพิ่นใส่เสื้อแขนสั้น
ฮ้อน
ที่สิโอ้ย
แต่เสื้อกันยาวมันฮ้อน
<laughs> เพิ่นเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวเพิ่นสิคันคายช่างเตี้ยเพิ่น
คันเนี่ย
<laughs> เพิ่นคันคายเพิ่นว่า
แดดจะขึ้นตามประตูนี่ คันเตี้ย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 
อันนี้เพิ่น <laughs> เพิ่นบ่เคยห่มเด้เพิ่นบ่เคยห่มใส่เสื้อผ้าแขนยาวเด้ มัน แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่โอ้ยบ่ใช่บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันคายแท้ๆฮ้อนกระโต เพิ่นนั่นตลอดเลยเพิ่นนี่ พ่อตาเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ คุ้นเคยอยู่พ่อแม่พี่น้องเคยถ่ายทำเพิ่นมาครั้งก่อนเนาะปกติน่ะใช้อยู่เถียงบ่นุ่งฮอดเสื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้แล้วบ่เนาะ
ได้แล้วบ่ ยังที่แปลงที่เล็กน้อยได้แล้ว
แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ชอบซ้ำมือมาเลยพอสิเป็นเตาเนี่ย <laughs> ใช่ได้โอบในมือหนึ่งยันบ่แล้วอยู่
โดยอื ม บ่แล้วดอกมือหนึ่งนะสิเฮ็ดใหญ่ดอกบ่ซะ
จังแล้วฟืนช่องรถนึง ก็บ่ใหญ่ปานใด
สอง สองรถคือน้อยแท้
ก็จัก
นี่พ่อแม่พี่น้องพื้นเพิ่น
เอ้าบ่รถหนึ่งบ่ได้ใช้หลายเนาะ
น้องสองรถจะซื้อซะเนาะ
ไปเทื่อละน้อย
เด้พื้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ ไม้ติ้วไม้เปื่อย เพิ่นสิมาใส่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้
ตัวดิบแน่ตัว
ตายหมาด
ตายแน่
ตัวนั่นแหละตัวเป็นใจดอกแน่เพิ่นสินะเพิ่นสิห่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้ติ้ว แต่นั่นเฮ็ดพื้นจู้แล้วก็ได้ตอนนั้น มันสิห่มคันตันแบบนี้น่ะได้เรื่องอยู่ดอก มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อขั้นตอน
มักพักนะ
ขั้นตอนทำอิฐครั้งแรกก็สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะ ว่าไผบ่เคยเฮ็ดเตาถ่านเฮาจุไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเตาจุไผใส่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจุไผอันเป็นถ่านได้ได้ที่เฮาตั้งพื้นเนี่ย ถ่านดำๆพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่านเขาห้องอันเขาร้องเพลงอันถ่านเด้อถ่านเด้อเด้พ่อแม่พี่น้อง อันนั้นแหละเนาะ นี่พื้นเพิ่นสิตั้งฐานแนมเบิ่งอีก ถ้าสิมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมอีก ครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องนี่ครั้งแรกเนาะ นี่กับพ่อตาเพิ่น เพิ่นเจาะเสียมนี่คือสิบ่ยั่งเลยดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เสียมแม่ใหญ่จะดาพันหน้าสอง อย่าเอาเอาดวงใดก็เป็นเนื้อได้ดวงได้เนาะอย่าเอาไปตัวทีบได้
คือ จะซื้อไม้ลูกก็ได้ อาจจะไปหาคุดจะซื้อไม้แล้ว มันไปมาแล้วแก้วมันนะ
<laughs>
เขามีหินแห่เนาะ
ชีอยากนั่นแน่อยากนอนแน่เนาะบัดนี้
อืมเป็นเป็นเป็นบางบอนเนี่ย
ดินชายถึงหัวเด้อเจ้า <laughs> คนกุ้มแท้
เห็นยังหามนะยายไหมลูก อย่าให้มันนี่มันยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมมันนี่เลย
เพิ่นสิเจาะเพิ่นสิจิ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะเบิ่งใกล้ๆเนาะอยากเดือมตาหน่อยเด้อแสงตาเว้นมันค่อยค่ำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะเอาไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิมาเพื่อผ้าพื้น อ้อยไผ่พ่อแม่พี่น้องเมียนอ้อยไผ่เทิงเถียงเนาะ นี่ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมครั้งแรกครั้งที่สองสิมาใหม่เนาะ มาติดตามรับชมให้เบิ่งอีก อันนี้ก็คือว่าเจ้ยเพิ่นอันนี้ก็ได้หาดน้อย ดินขี้ดินทรายได้ อยู่กับโลกเคนพ่อแม่พี่น้องเลยนะ เพิ่นสิมักชุกมักคุบขี้ดินทรายลิ้น อยู่ผู้เดียวง้อมแง้มๆบ่มีหมู่ขาดเคิน หมู่เพิ่นบ่มีหมู่มีคู่เนาะ โอ้ยลำก็เป็นจังได๋ชะม้อยชะมีอยู่นี่ เบิ่งก่อน มีแต่ไพ่ยิบยิบไปนี่หาหยังวะผ้าพุ่น
ครับ
ผู้
ใหญ่งัวก็
เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งเด้อยันใบอีกข่อยของอีกอีก้าข่อย ก่อน
ย้ายงัวก่อน
โอ้
อาสุขสวัสดีพี่น้องปองปายเมื่อพี่ทุกคนนี่ มามื้อนี้มาตาม
อยู่ดีแล้วอยู่เลย
เอฟซีขอมาพี่น้องคำสัญญาเนาะจะเอาผู้บ่าวใส่มองมาให้ทั้งบ่าวสุตาโดสว่างเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็สิมีเสียงเพลงแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยอด
แต่ว่า คลิปแม่ใหญ่จันดาบ้านนานั่น ถ่ายธรรมชาติอากาศเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนเนาะผู้บ่าวใส่หมอง
บ่ให้ซักให้ซ่าเนาะ
รับแลกอาจารย์ว่าเด้อ
บ่แม่น แม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ได้ เป็นสะพานบุญช่วย คนทุกข์คนยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายธรรมชาติอากาศดินธรรมชาติธรรมดาเนาะ ก็สิมีเสียงเพลงสลับซับซ้อนเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเปิดเพลงพัง เพิ่นเฮ็ดเตาถ่านก็สิ มี กำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้เป็น สะพาน ไปเป็นสะพานคู่ฮักเป็นสะพานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วยคนทุกคนยากบ่ได้ไป ไปก็ได้เล็กได้น้อยแบบว่าถ่ายทำธรรมชาติอากาศแบบ เล็กได้น้อยแบบไปเห็นพ่อคบ และคบพ่อแล้วก็จังได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จำเป็นจังได้ถ่ายเนาะจังได้ให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมเนาะ คำว่าให้ไป ทุกวันทุกมื้อคือ เอฟ ซี ทุกคนก็บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีงบเนาะ ถ่ายอยู่น้ำไห้น้ำนาธรรมชาติอากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องอยู่แต่ไห้แต่นาเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ได้ เสียงเพลงเสียงลำเปิดอยู่ไห้อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิแบบซี่ทุกมื้อทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าถ่ายทำตะเก้ากับบ่ได้มีเสียงเพลงเสียงลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ได้เปิดพังเนาะ วันนี้เพิ่นสิสากไผแล้วก็ พังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนามักม่วนมักซื่น คนมักหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าง่ายๆเนาะ มักหมู่มักคู่มักม่วน มักเสียงเพลงเสียงลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบใดก็พังได้เบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันว่าเฮาเฮ็ดเงาเฮ็ดเงียบเงียบบัด สิเฒ่าไวได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแก่ชราไวได้ แนวเฮ็ดพังเพลงพังลำอยากเฒ่าก็ย่าหน้าตาแต่ว่าใจยังหนุ่มดูพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็เป็นตาอยากหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันว่าได้พังเสียงลำเสียงเพลงก็สะอื้นพื้นใจขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีความสุขเนาะ น้ำเนื้อน้ำกายเฮาก็คือสิหนุ่มน้อยขึ้นไปก็บ่ได้ฮู้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าสิเฒ่าลงก็บ่ฮู้สิสิน้อยขึ้นก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าจิตใจมันเป็นแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมุนๆอยากฟังร้องฟังลำ ว่าง่ายๆเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ ถ้าได้ยินเสียงเพลงเสียงลำนั่น สมมุติเนาะว่าหมู่เพื่อนมาเว้ามาจานำพ่อแม่พี่น้อง ไปเป็นงานดองงานแก้วงานดองเนาะเป็น บุญเป็นทานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตู้ใหญ่ๆเนาะอยู่จนแจ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนลืมฮอด จุขี่ตะเวนจนขึ้น ลืมฮอดเฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืมทางมา กินเบียร์เข้าไปแห้งม่วนพ่อแม่พี่น้องอะวันนี้ก็ พี่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะทุกคู่ทุกคน ผู้เข้ามาติดตามรับชม หรือสิอยู่พังลาวหรือพังไทยต่างประเทศ อยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อมีเสียงเพลงพังลำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะวันนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปคลิปหน้าจะมาคบกันใหม่เด้อ กล่าวคำว่าสบายดี